สาวงามท่านแรกนะคะ นางสาวกฤตพรโพเทพาค่ะ ชุดแรกของการประกวดนะคะ จะมาด้วยชุดตะเบงมานนะคะ ซึ่งเป็นชุดไทยโบราณนะคะ ที่แสดงออกถึงความทะมัดทะแมงกระฉับกระเฉงของหญิงไทยนะคะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสองนะครับ นางสาวกศิลา ปัณณพรกุลยาครับ ในช่วงแรกนี้นะครับ ทุกท่านก็จะได้รับชมนะครับ ในส่วนของชุดตะเบงมาร
ต่อไปจะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขสามนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสามค่ะ นางสาวกัญญรัตน์เจริญนอกค่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่นางสาวกาญจนาทองมากครับ
ในชุดการประกวดตะเบงมารนะคะ จะเป็นชุดที่ผู้เข้าประกวดนะคะ สามารถที่จะรังสรรค์ความสวยงามออกมาได้อย่างเต็มที่นะคะ ส่วนในชุดกีฬาเราจะให้ใส่ในชุดที่มีลักษณะเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขห้านะคะ นางสาวเกษมมณีศิลาเขตค่ะ
ต่อไปครับจะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขหกนะครับนางสาวจิตรดาจาบกระโทกครับ
ซึ่งจะมีเพียง สิบ ท่านที่มีคะแนนสูงสุดเท่านั้นนะคะ ที่จะได้รับการพิจารณาจากท่านคณะกรรมการ ผู้เข้าประกวดหมายเลขที่เจ็ดค่ะ นางสาวจิรปรียาเหมนิธิค่ะ
ลำดับต่อไปครับเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขแปดนางสาวชยาพรลิทธาครับ
หมายเลขแปดนะคะ นางสาวชฎาพรฤทธานะคะ ซึ่งในชุดแรกนี้ท่านคณะกรรมการก็จะได้พิจารณาในเรื่องราวของรูปร่างนะคะ ความสง่างามนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขที่เก้าค่ะ นางสาวชนกพิมมาดาฉัตรเมืองปักค่ะ
ผู้เข้าประกวดทั้ง ห้าสิบเอ็ด ท่านนะคะจะมี สิบ ท่านนะคะที่จะได้รับคะแนนสูงที่สุดและจะมี หนึ่ง ท่านนะคะที่ได้รับรางวัลพิเศษนะครับสำหรับการแต่งกายสวยที่สุดครับ ต่อไปนะครับจะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขที่สิบครับนางสาวยดาบงกฎมาศครับ
ซึ่งเราจะแบ่งการเดินเป็นสิบ เป็นชุดละสิบท่านนะคะ เนื่องจากเรามีผู้เข้าประกวดจำนวนมากนะคะ
ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นะครับคือผู้เข้าประกวด สิบ หมายเลขแรกนะครับหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบครับ ในชุดตะเบงมาน ซึ่งเป็นชุดเอกลักษณ์ของผ้าไทยนะครับ ดูถึงความทะมัดทะแมงของสาวโคราชนั่นเอง
ซึ่งก็จะได้อวดโฉมนะคะให้ท่านคณะกรรมการนะคะได้ชมในช่วงแรกนะคะที่เป็นชุดไทยตะเบงมาน และช่วงต่อไปนะคะจะเป็นผู้เข้าประกวดนะคะในชุดที่สองนะคะ ชุดละสิบท่านด้วยกันค่ะ
สวยงามจริงๆนะครับสำหรับสาวโคราชของเรานั่นเองวันนี้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทั้ง ห้าสิบเอ็ด สาวงามได้นะครับสำหรับการประกวดมิสนครราชสีมาเกมครับ ผู้ที่จะเป็นยุวทูตนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬา นครราชสีมาเกมและโคราชเกมครับ
ค่ะ ค่ะนี่คือชุดแรกนะคะต่อไปต่อไปนะคะจะเป็นผู้เข้าประกวดในชุดที่สองนะคะ ค่ะเชิญผู้เข้าประกวดชุดแรกนะคะไปพักผ่อนก่อนนะคะ
ขอบคุณทั้งสิบสาวงามนะครับ ผมเชื่อว่าเพียงแค่สิบหมายเลขแรกนะครับท่านคณะกรรมการก็หนักใจแล้วนะครับวันนี้สาวงามของเราเยอะจริงๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้ทุกท่านสามารถที่จะรอติดตามชมกันได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่กำลังชมการถ่ายทอดสดนะครับทาง เค ซี ที วี อยู่ในขณะนี้ก็สามารถที่จะร่วมเป็นกำลังใจได้ครับ
ต่อไปนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะนางสาวทิติรัตน์สุดไทยรักค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขที่สิบสองค่ะ
นางสาวธีรยาดานาคทัศน์ครับ สำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสองนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลขที่สิบสามค่ะนางสาวณัฐิกาธรของโพค่ะ
ลำดับต่อไปครับจะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขที่สิบสี่นางสาวณัฐนิชาหอมจบกครับ
ลำดับต่อไปนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลขที่สิบห้าค่ะ นางสาวณัฐธิดาก องเสนค่ะ
ลำดับต่อไปครับจะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขที่สิบหกนางสาวณัฐธิดาปนสันเทียครับ
ลำดับต่อไปนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะนางสาวตะวันชัวมาค่ะ
ในชุดนี้นะครับก็จะแสดงถึงความสง่างามนะครับของผู้เข้าประกวดรวมไปถึงเครื่องแต่งกายองค์ประกอบทุกอย่างนะครับสำหรับชุดตะเบงมานครับ ต่อไปนะครับจะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขที่สิบแปดนางสาวธิดารัตน์กิรำครับ
ลำดับต่อไปนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลขที่สิบเก้าค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขที่สิบเก้านะคะนางสาวบุษราเถยสูงเนินค่ะ
ลำดับต่อไปครับจะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบ นะครับ นางสาวบุษยพันธ์รัตนศรีหาครับ ที่ท่านกำลังรับชมนะครับก็คือชุดที่สองนะครับสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลขที่ สิบเอ็ด จนถึงหมายเลขที่ ยี่สิบ ครับ ในชุดตะเบงมาร
มาชมความสวยงามของทั้งสิบสาวงามในชุดที่สองกันนะคะ
ในชุดผ้าไทยที่หลากหลายสีสันนั่นเองนะครับ
แต่จะมีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะที่ได้รับรางวัลการแต่งกายด้วยชุดไทยตะเบงมานยอดเยี่ยมได้รับเงินรางวัล สามพัน บาทนะคะ
ร่วมชมร่วมเชียร์กันได้นะครับ สำหรับสาวงามท่านใดที่จะ เป็นทูตกีฬานะครับสำหรับการแข่งขันกีฬานครราชสีมาและก็โคราชเกม ซึ่งจะจัดขึ้นนะครับในสิ้นเดือนธันวาคมนะครับและก็เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
นี่คือชุดที่สองนะคะสิบสาวงามนะคะตอนนี้นะคะเราได้ยนโฉมสาวงามทั้ง ยี่สิบ ท่านแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นสาวงามชุดที่สามค่ะ ซึ่งเรามี ผู้เข้าร่วมการประกวดทั้งสิ้นนะคะในครั้งนี้ในวันนี้นะคะจำนวน ห้าสิบเอ็ด ท่านค่ะ
ยังเหลืออีก สามสิบเอ็ด สาวงามนะครับที่ทุกท่านจะร่วมชมร่วมเชียร์กันครับ ลำดับต่อไปครับจะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นางสาวปฏิตาวราวพิริยกุลครับ
จะเห็นได้ว่าแต่ละชุดล้วนแล้วแต่มีความงดงามนะคะ ลำดับต่อไปค่ะสาวงามหมายเลขที่ ยี่สิบสอง นะคะ สาวงามหมายเลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะนางสาวปรียาพรสุขบำรุงรัตน์ค่ะ
ลำดับต่อไปครับจะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นางสาวปวีนาหมู่โสพินครับ
ลำดับต่อไปค่ะสาวงามหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ นางสาวปานิสราพยุงธรรมค่ะ
ลำดับต่อไปครับจะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขที่ ยี่สิบห้า นางสาวพรพักเจียสุวรรณครับ
ลำดับต่อไปนะคะสาวงามหมายเลขที่ ยี่สิบหก ค่ะนางสาวพันนิพาโพนอก
ลำดับต่อไปครับเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขที่ ยี่สิบเจ็ด นางสาวพัชริดางอนกิ่งครับ
ลำดับต่อไปค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขที่ ยี่สิบแปด นะคะ นางสาวพัชรีคามพิมายค่ะ